แคลลิพัทเหมาะกับใคร แคลลิพัทเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่ปวดตามข้อตามเข่านะคะ เป็นเกาต์รูมาตอยด์ปวดชาร้าวลงขา หรือบางท่านเนี่ยกระดูกเสื่อมนะคะ หรือบางทีเนี่ยก็อาจจะมีอาการชาตามปลายนิ้วมือนิ้วเท้าได้ ใครที่มีอาการเหล่านี้นะคะ แนะนำให้ทานแคลลิพัทเลยค่ะ เราจะมีทั้งแบบกล่องและแบบกระปุกนะคะ แบบกล่องจะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีโรคประจำตัว หรือบางท่านก็อาจจะมีโรคประจำตัวที่ไม่รุนแรงค่ะ แนะนำให้ทานเพียงวันละ 1 แคปซูลเท่านั้น หรือถ้าบางท่านที่ปวดมากๆ ก็ทานวันละ 2 แคปซูลได้นะคะ เพราะแบบกล่องนะคะ เขาจะมีความเข้มข้นมากกว่าแบบกระปุกอยู่แล้วค่ะ เขาจะช่วยลดปวดลดอักเสบได้เป็นอย่างดีและตรงจุดมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าใครมีโรคประจำตัวร่วมด้วยที่เป็นโรคประจำตัวรุนแรงเนี่ย อย่างเช่นไต หัวใจหรือว่ามีลิ่มเลือดนะคะ บางท่านเป็นหอบหืดหรือว่าไทรอยด์ อันนี้จะแนะนำให้กินเป็นแบบกระปุกค่ะ แบบกระปุกจะเจือจางกว่าแบบกล่องลงมาค่ะ แบบกระปุกแนะนำให้ทานเพียงวันละ 2-4 แคปซูลนะคะ ทานเป็นหลังอาหารเช้าเย็นค่ะ อยากให้ลองทานดูนะคะ ราคาเพียง 299 บาทเท่านั้น ทั้ง 2 แบบนี้เนี่ยต่างกันเพียงแค่ความเข้มข้นของสารสกัดและปริมาณค่ะ ท่านใดที่สนใจกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าหน้าโปรไฟล์นะคะ